โอ้ป่า
หินย้อยๆเนาะท่านผู้ชม เหลื่อมยิ้มยับยิ้มยับ ป่านเพชรพลอยเลย นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งภายในถ้ำนี้ สุดยอดสุดยอดความสวยงาม งามแฮงอีหลี
สดๆงามๆของธรรมชาติ
สบายดีท่านผู้ชม ก็พบกันอีกเช่นเคยเนาะกับทีมงานวิถีชนบท คลิปนี้ก็ทางทีมงานของเราก็ยังอยู่ที่กะตึบบ้านนาหรือว่าเมืองลับแลในลาวเนาะ ที่ว่ายังถ่ายทำต่อ ด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือ ภาษาโบราณเพิ่นเอิ้นว่ากระตึบ หรือว่าภาษาปัจจุบันเพิ่นก็เอิ้นว่าซิม นี่เป็นซิมเก่าแก่ หลายอายุหลายร้อยปีเนาะเนี่ย เบิ่งจากทางหลักฐานประวัติศาสตร์อหย่างต่างๆนี่ พอสันนิษฐานได้ว่า สถานบริเวณสถานที่นี้นี่ เคยเป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองโบราณเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งกัน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางหลังวัด ก็หลายคนก็อาจสิติดตามเรามาแต่ คลิปทมิตก็สิอาจสิเข้าใจเรื่องราวอยู่แต่บางคนนี่หากเข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นี่ ต้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามแล้วจังไล่ๆมาเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นตอนที่ ตอนที่ห้าเนาะ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นการพาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางหลังวัดแล้วก็พาไปเบิ่งถ้ำ ไปไปเลย ไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันต่อ อืม เดี๋ยวหอดไม่เท่ากัน เจอไม่เท่าที่เราสัมผัส ไม่เท่าประจำอยู่นี่เลยเนาะไม่เท่า
ตั้งแต่สร้างตลาดมาหรือจะเป็นสร้าง
เฮ็ดอยู่
นี่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะไม่เท่า
โอ้ ย แม่ว่าไม่ แล้วลูกเอายามาต้มกินไหม
<laughs> อ่ะ ทำอะไร
บอกเล่ากันได้ก่อน กำลังจะต้มน้ำแดงก็
แล้วเขากับมือ อืม
แต่ว่าต้นกับเจ้ากับเจ้าว่าจะมาเอ็ดบุญบอกมืออื่นมาเอ็ดกงบุญบอกเลย
ยาดี อันเล่าอีกทางในการภาคยาดีก็ พ่อมันยังมีอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้เลยเนาะ แม่ก็บ่ฮู้แหละ
อันนี้ยาดีนะมั้ยครับ
ยาดีมีเหื่อมีแห้งเฮานี่ล่ะบ่รู้
อื
กินแล้วมีเหือมีแห้ง
ม
เออเอาผู้เฒ่าต้มกิน
ต้มกิน
ให้ผู้เฒ่าผู้หนุ่มคือจุลูกนี่กินก็ได้บ่
ผู้ คนน้องก็กินได้บอกเล่าก็ได้ดูเอาปั่นกัน
เอาถุงยางใส่
เออ ขอบขอบใจหลายนะครับ
วงยางใส่อยู่
เดี๋ยวขึ้นมาแต่ห้วยสิเอา
เพิ่นว่าสิ
นะแม่เฒ่าเพิ่นเอายาให้
เนาะ อืม
<laughs> ตอนของตอนของฝาก
ของต้ม
แม่เฒ่าเพิ่นก็
ต้มกิน
แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่สำบายปานใด <laughs> หากก็ไปใส่สรุปมาวานนี้บ่แม่เฒ่า
เอ้ยมาเมื่อวานนี่ได้
ไปใส่ปากกระดิ่งพุ่นบ่
ไปเที่ยวปักกระดิ่งมายกนึงละเมื่อ้วานนี่เราไปเที่ยวไปเข้าด้วยนี่นอนคืนนึง
โอ เพิ่นว่าไปบ่สำบายไปปัวอยู่ปากกระดิ่งแม่เฒ่า
บ่สบาย
มื้อวานนี้ก็ไปใส่สรุปนี่มา <laughs> หาอยู่ดีมีแฮงแม่เฒ่าเอ้ยอ่าๆส่งบานร่ำรวย
ได้จะลงเถอะ
สิ
ทุกอย่าง
สิลงไปห้วยนี่ก่อน
ตัวนี้บอกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตัวนี้เราอ่ะ เออ
เบิ่งเบิ่งนางเงือกก่อน
ใช่พวกนี้นะเจ้าสิให้ก่อนบ่
ปรับไฟ
เจ้าเฮ็ดก่อนเนาะ
เออ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะท่านผู้ชม ที่เราก้าวถึงเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งห้อมๆ
โอ้ป่า
ปลาลายลีท่านผู้ชม น้ำใสเห็นฮอดป่า
นี่สักพักที่ ไปแล้ว
ปลาปลาลายเลย อู้เย็นเย็น นี่ น้ำเย็นหลายท่านผู้ชม นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นก้าวถึงเนาะ ป่าหลายหลายน้ำก็ใส่ นี่มีรูปปั้น รูปปั้นนางปลาเนาะเพิ่นเนาะ นางปลา เอาเอามาถ่ายพี่ป่าหลายขนาด มา อืม ป่าหลายหลายเลยท่านผู้ชมมีแต่ตัวใหญ่ๆ ความอุดมสมบูรณ์ ของธรรมชาติ น้ำเป็นสีฟ้าสวยงาม นี่รูปปั้นนางป่า นี่ก็เป็นบ่อนที่ว่าเพิ่น อาบน้ำเนาะ อาบน้ำนี่ได้เพิ่นว่าอาบน้ำล้างหน้าล้างหยังได้อยู่นี่เพิ่นว่า นี่เป็นบ่อน้ำที่อยู่ทางหลังวัด โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เราสิไป เบิ่งถ้ำทางด้านหลังทางด้านด้านหลังนี่มีถ้ำน้อยๆแล้วก็มีพระมีบ้านเก่าๆเนาะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งถ้ำไป ไปต่อเลย ยังมา อาทิทาง อ่าท่านผู้ชมนี่เป็นนี่คือถ้ำ ที่อยู่ทางด้านด้านหลังวัดติดกับอันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้ เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งทางด้านในถ้ำว่าจะเป็นยังไง ไป ถ้ำค่อนข้างมืดเนาะต้องใช้ไฟ ต้องใช้ไฟท่านผู้ชม นี่มีบันไดทางขึ้น เดี๋ยวสิ พาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งตามตามบันไดขึ้นบันไดนี้ก็เนาะ ไป
แล้วตัวลูกอยู่ไปใส่
เออแล้วจังไป ขึ้นเทิงนี้ก่อน
ลึกลับเข้าไปใน มีหลาย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาภายในถ้ำ
สมัยตะกี้
โอ้
พระมงกุฎหัวขาดสมัยตะกี้เด้ หลายองค์เติบเนาะ
นี่เป็นพระพุทธรูปบูฮานนะท่านผู้ชม ภายในถ้ำนี้มี พระพุทธรูปบูฮาน
โอ้มีสระมีอะไร สระปูนอนเลย
บูครับ น่าจะพร้อมกันกับเมืองเก่าเนาะ บ่รู้ว่าเป็นยุคใด
หลายองค์เติบ เป็นพระหิน
พระนี่สร้างจากหินท่านผู้ชม บ่รู้ว่าสมัยใด
มีหลายองค์เติบเนาะ
บางองค์ก็เศียรขาด นี่คือร่องรอย ประวัติศาสตร์ที่ยังหลงเหลือแล้วก็ พอให้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย เมืองแห่งนี้นี่คือสิเจริญรุ่งเรืองเนาะ ทางด้านวัดวาอารามแล้วก็พุทธศาสนา เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม กลับลงไปทางด้านลุ่มแล้วก็ เบิ่ง ถ้ำทางด้านลุ่มเนาะ ไป อันนี้ ทีมงานของพวกเรา ทิศนวล
ทิศเลย เป็นทิศแล้ว
ไปเอาสิย่างกลับลงไป มืดตึ๊บ ในถ้ำนี้มีหินเลื่อมยิบยับยิบยับเลย เข้าไปเบิ่งภายในถ้ำต่อ ถ้ำนี้ก็ถือว่าเป็นอีกถ้ำหนึ่งที่ว่าสวยสดงดงามนะท่านผู้ชม
โอ้ เด็กน้อยเขามานอนอยู่ในนี่
บ่ได้เด็กน้อยแหละครูบานี่แหละ
บามาจำศีล น้อยเขาบ่มาละ
นี่เป็นหินย้อยนะท่านผู้ชม ไป
โอ้มีเขียนได้พวกมันอย่างนั้นครับ โอ้มีอะไรพวกมันสิจัดแม่งตามนี้เนาะ
นี่ อัศจรรย์ สิ่งที่อัศจรรย์ เชียวเบิ่งเบิ่งไป
นี่ไหนวะ
นี่เป็น หินย้อยๆเนาะท่านผู้ชม เหลื่อมยิบยับยิบยับ ป่านเพชรพลอยเลย นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งภายในถ้ำนี้
โอ้
สุดยอดสุดยอดความสวยงาม
สดงาม
งามแฮงอีหลี
สดสดงามๆของธรรมชาติ
น้อย
อืมว่าบ่ได้ละ
เรื่องมันยุบยับ
นี่ก็เลื่อมคือกัน
มีหรอนั่นก็เลย มันมีตะเกียงตะเกียงหาเข้ามานี่
สวยงามสวยงาม ไป ไปต่อเลยท่านผู้ชม
งาม
นี่ ทำเป็นสองแยกเดี๋ยวเราสิแยกขึ้นทาง ขวามือก่อน
เป็นมือที่เอาหุ้มมัน น้ำต้องมีน้ำเลย น้ำอะไร
อืมนี่ก็หินย้อย
อันนี้งามเหรอ
งาม สวยงามสวยงาม
บ่อน
หมดเลย
มันเป็นแบบครูบามันนอนจำศีล
เข้ามาใน
นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่พระสงฆ์เพิ่นเข้ามาจำศีลภาวนา
ทาง งาม
ไป กลับลงไป ถ้ำนี้ก็ทะลุออก นี่เนาะ
ชื่อถ้ำหนึ่งก่อนก่อน
จังหวะ
ถ้ำพระเนาะ
ถ้ำพระ
ถ้ำพระ บ่ได้ว่าหมอกุดเลย
ทะลุออกป่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกลับออกไปด้านนอก โอ้ โอเคท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ ทีมงานก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบใจท่านผู้ชมที่ ติดตามมาชม ก็ภายในภายใน กระตึบบ้านนานี่หรือว่า เมืองเก่านี่เมืองลับแลนี่ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่น่าอัศจรรย์ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และก็ธรรมศาสตร์อีกหลายบ่อนแต่ว่าทางทีมงานของเราสิ ขอเก็บไว้ก่อน ถือว่ายังยังบ่เปิดเผยตอนนี้เนาะเอาไว้ถ้ามีโอกาสนี่สิมา ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนี่ให้ท่านผู้ชมเห็นรับรองว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าอัศจรรย์ ที่ว่าอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อว่ารับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า ขอฝากช่องเนาะ ช่อง ช่องใหม่ของทีมงานเรา กับช่องวิถีลาว ก็อย่าลืมเข้าไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกช่องหนึ่งช่องสำรองของพวกเราที่ว่าทางทีมงานของเราสร้างขึ้น พวกเราเตรียมสิออกทัวร์ไปในทั่วประเทศลาวก็อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องนี้ไว้ ขอขอบใจท่านผู้ชม ขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้อขอบใจหลายๆ